เบบี้เกม1ชื่อไม่ตรงกันด้วย ดีจีแม่งขยันทำงานมากเลยนะ ผมกำลังคิดอยู่แป๊บนึงนะ ตะกี้นี้ผมลืมว่าจะพูดว่าอะไรวะ อ๋อ AirDrop เฮ้ย AirDrop เราได้ทำเสร็จยังอะ
Airdrop อะไรนะครับพี่
AirDrop แก๊งอะประชาชน AirDrop แก๊งประชาชนอะทีมปงทีม8
เหมือนตอนนี้น่าจะมี AirDrop ของประชาชนครับ ส่วนแก๊งเดี๋ยวผมลอง recheck ให้
กี่โมงมั่งอะ
ยังไม่ชัวร์เรื่องเวลาเลยครับ เดี๋ยวผมขอ recheck ก่อน
ใจเย็นน้องกูยังไม่ได้เอามาตีเลยไอสัตว์ แต่นูโยนี่ขายไม่ออกจริงไม่น่าซื้อมาเลยผมโละมิลานทิ้งไปละแม่งเล่นไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวจริงๆมิลานอะ ไอเต้ยฝากขายตัวนี้ด้วยดิ คาฟูบวก10ซื้อมา 3,000 นะขาย 3,000 แล้วกัน 3,000 บาท บวก8ลีโน บวก9 8ปลดพวกนี้ไว้ก่อน โลมิลานทำไมหรอมันเล่นไม่ได้อ่ะมันกากอ่ะผมมองว่ามันกากอ่ะ ผมมองว่ามันกากอ่ะ คือตอเลสมันก็ไม่ได้ไวอ่ะตอเลสอ่ะมันผมมองว่ามัน ไม่หนุกอ่ะ
พูดยังไงดีวะพี่
บอกว่า สอนอขอตำรวจสอนอคนหนึ่งครับ ที่เนื้อย่างไม่น่ากินเกินว่ะหิวเลยอะเหี้ย ชุดแม่งดูอ้วนไงไม่รู้ว่ะ ดูดิ เหมือนตูดแอนแล้วพุงแบบพุงแอนอะ ตูดกับพุงแอนอะไอ้เหี้ย
เออจริงนะตำรวจแม่งชอบไปอยู่โรงพยาบาลไม่เหรอ
ที่นี่กฎ ที่นี่กฎเยอะไหมหรอ คือกฎ ไม่เยอะนะการเล่น story ก็น่าจะแนวเมืองหลักนะครับเมืองหลักนะ คือหนึ่งต้องมีหลักฐานเป็นรูปภาพอะไรประมาณเนี้ย น่าจะทำงานอ่ะมันไม่เยอะแล้วกฎอ่ะกฎของที่เนี้ยมันน่าจะไม่เยอะแล้วกฎหมอกฎตำรวจมันยังไม่ได้เอามาลงเลยน่าจะเดี๋ยวจัดกันอยู่มั้ง กฎประเทศก็ยังไม่มีเลย แนะนำผู้เล่นใหม่ กิจกรรม คำสั่งต่างๆกิจกรรมงานดำการงัดร้านตรงนี้มันมีแบบ เนี่ยมันมีเขียน อัปเดตยังไม่มี แชทห้ามลำ ต้องดูเลยแชทห้ามลำ
เป็นคนสอบครับ
น่าจะเป็น คนที่ชื่ออะตอมครับอะตอม
อะตอมเหรอโอเคครับ
ครับผม
โอ้เนวสวยแล้วว่ะ หรือเองจะไปเข้าหมอกันไหมน้องชาย
แล้วเขามีครูดงครูดาวอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เอ็มไปเข้าหมอดิพี่ไม่รู้ว่าครูดาวเท่าไหร่อะ ไปดิป่ะเข้าหมอดิเอ็งจะได้ไม่เหงาป่ะ แต่พี่ไม่เข้านะ มาเอ็มไปเข้าเลย
ผมอยู่กับพี่ก่อนดีกว่า
มาไปนี่เลย ไม่รับเราวันนี้ยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องรับเราไว้หมอหน้าด้านไปอีกรอบก็แล้ว
โอ้
ลิงอะไรตายเต็มเลยเขาไม่ชุบ
โรงพยาบาลเลย
ไอ้เหี้ยหมอไม่ชุบลิงเลยเว้ย โหลครับผมมาสอบ ผมมาสอบหมอครับ
อุ้ยเอ้า
ไอ้กูรับเคสไปแล้วไอออน
เอ้าพี่อาร์เน่เหรอ
ผมสองคนมาสอบหมอครับอ้าวรับก่อนครับหมอ
ไอออนรับเคสแล้ว
จะทดสอบความรู้เราเนี่ย
เอาหมอครับ เอาหมอครับอ้าวเขาเอาหมอมือแล้วเว้ย
มีคนมาสอบ
หมอกี่คนมาเนี่ยเฮียหมอ15คนเอามาทำเฮียอะไรเนี่ย
ลีโอเนลครับ
ไปตลอดแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่นะครับเป็นตอนไหนครับ
ไอ้สองคนนั้นเขาทิ้งผมเลยครับอ้าว เฮ้ยฮัลโหลครับแล้วผมอะครับผมอะครับคุณหมอ
อะไรนะ
เอ้ยอ่ะ
ไม่คุณเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับคุณอย่ารบก่อกวนได้ไหมครับไอ้ยมีค่าปรับปะ ถ้าก่อกวนเนี่ย
ไหนไหนคุณแนะนำตัวนี้คุณเปิดบัตรดิ
ผมหมอ
เออคุณชื่ออะไรนี่
คุณเห็นบัตรผมไหม
อุ้ยอาเธอร์ลีโอพาร์ดผมเห็น
ไหน ไม่เห็นนะ
อ้าว
บัตรขาวนะ
ไม่เห็นเหรอครับ
ไหนไหนดูบัตรผมเอ้ย
เอาขึ้นที่ผมอีกแล้วนี่
นี่ครับ ไหนขอดูบัตรคุณหน่อยครับ
ผมกดบัตรให้ดูเห็นปะ
ไหนไหน
โอ้โหคุณนี่หล่อใช้ได้
เนี่ย
ไหนไหน
เนี่ย
คุณ
ขอดูหน่อยครับขอ
อ่า
อันนี้คุณไปถ่ายรูปที่ไหนมาเนี่ย
ดูของหมอหน่อยครับ ไหนครับไหนครับ
ออนมาดูดิออนเลย
ฝากแก้บัตรด้วยนะ เฮ้ยขึ้นไม่ได้นะขึ้นไม่ได้นะ
โดนนะครับ
โอ
อ้าวแล้วคุณจะทิ้งผ้มบอกผมจะมาสอบอะครับ
ฮัลโหลมีปากมีเสียง
อะไรนะครับอะไรนะครับ
ไอ้เหี้ยหลุดจัด ไอ้เหี้ยนี่ก็ตายอย่างเดียวแหละ
เพื่อนเราไม่เกิดพี่
มึงให้กูทำไงล่ะกูมีที่ชุบมั้งประสบ
เต๋เต๋ เต๋ได้ยินกูปะ
ผมก็ไม่มีว่ะ
เต๋เต๋
อย่างโง่
เต๋ได้ยินกูปะ
ขอบคุณมากน้อง
เชี่ยแต่หลุดจริงไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นหมดเนอะ เพิ่งเข้าก็เอาเลยเหรอ
โอ้ยเฮียมันถ้ามันฉีดยานอกสถานที่ได้นะกูบอกเรามันเลยอะ
เออจริงทำไมมัน อะไรนะครับ
อ๋อครับผมขอโทษทีครับ
เปิดไงวะ
กูเปิดแล้วไม่ก็กูเป็นคนขับ แสดงว่าสังเกตเรานะสังเกตเรานะว่า
เออจริง
อย่างนี้อาการออกปะ
ลุงไม่สนซีดานผมบอกซีดานอะไรของมึงวะ
ไม่ใช่เปิดให้ดูอีกรอบ
ฮะ ซีดานอะไรของเองอะน้อง
เขาว่าหึงดัดฟันด้วยเหรอกู
ใช่เหรอ
ไอคอนบวก8เอามาทำไม
ใช่เหรอ
เขาพูดอะไร
เขาบอกว่า
ซีดานไอคอนบวก8เหรอ เอามาทำไมวะเนี่ย ซีดานไอคอนบวก8 อ๋อซีดานยูทีมันไม่มี หาพื้นที่ให้เพื่อนด้วยดีนี่หว่า แต่ยูเว่มันมีนี่หว่า เท่าไหร่แล้วเนี่ยซีดานอะ ตั้งกัน3-4 คิวอะ นั่นอะ น่าจะได้ขายชาตินึงอะ น่าตีบวก9อยู่ถ้าจะเอาอะ น่าจะเอาก็น่าจะมาตีบวก9อะ
ยอมนะเว้ย
กูหาคนไข้ไม่เจอ เอ้า เขาตื่นไปแล้วเหรอ
ก็คนเนี้ย แต่ที่มองก็น่าจะคนเนี้ย
ถ้าเอาก็มาตีบวก9 อย่างเดียวอะ
ก็เหรอครับ เนี่ย เอ้าหาคนไข้ไม่เจอครับเหมือนคนไข้จะตื่นไปแล้ว ครับ เนี่ยเหรอ เฮีย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คาร์ลอสเหรอ
อันนี้เห็นคนสลบไหมครับ
บ่เอาครับ ทีมผมตำแหน่งมันเต็มไปแล้วตอนเนี้ย ดูผู้รักษาประตูทีมผมดิ ไอ้เหี้ยแต่ผมต้องหาตัวจริงให้แม่งหน่อยอะไอ้เหี้ย เต็มหน้ากระดานเลยไอ้สัตว์ เคป้า กับไอ้เหี้ยนี่ใครเหนียวกันวะแต่ผมชอบเคป้ามากกว่าวะ ไหนเคป้าน่ะ โหแต่ไอ้เหี้ยแม่งสูง196กันดิ ไปหนึ่ง ไปสอง อ่ะประตูเหลือแค่นี้พอ เหลือแค่นี้พอ ที่เหลือเก็บไว้ มีเมสซี่ CU 1ตัวเบนเซม่า CU 1ตัววีดิตไอคอนบวก8 1ตัวเหรอ อ๋อ
ทำไมทุกที่ที่กูไปแม่งมีคนเว้ย ไอ้เหี้ย
ทุกที่กูไปกูมีแก๊ง
เบนเซม่าเหรอ ไม่มีเงินเอ็มแล้วดิ มีฟรีอยู่เลยเองจะขายเหรอน้อง นะ ไหน ไหนเองจะโชว์ทีมของเองให้พี่ดูใช่ไหมล่ะ เป็นซิมาเมสซี่กุลิตซีดานเหรอ ไม่ค่อยมีเลยว่ะน้อง ไม่มีตัวที่อยากได้เลยเด ตอนเนี้ย ไม่ค่อยมีว่ะ ทีมพี่มันแน่นเนี่ยตอนเนี้ย มันไม่มีตัวไหนที่แบบว่า มันจะยัดเข้าไปได้เลยอ่ะ พี่พูดตรงๆเลยนะ ยากมากเลยอ่ะที่จะยัดเข้าไปได้อ่ะ ถ้าบวกเก้าอ่ะ ถ้าบวกเก้าเออแม่งคุยกันได้หน่อย แต่ต้องบวกเก้านะ คือถ้าไม่บวกเก้านี่คือ แย่แบบว่าคือตอนเนี้ยพี่ไม่ได้มองแบบว่า พี่ไม่ได้มองแบบ ไอ้นี่แล้วเด พี่มองไปถึงนู่นอะบวกเก้าอะ แต่ได้แม่งใส่ตัวสำรองไม่ได้เฮีย ใบโรเทพีแม่งหน่อยอะ เผื่อแบบ เฮียแล้วการเลตเบลเอาลงไปได้ไม่ได้ด้วยเว้ย HP แม่งเกิดต้องเปลี่ยนเป็นแบ็คแฮม แต่อยากได้ไอ้เนี่ย ไอ้เมนดี้บวกเก้าอ่ะ แม่งหายากอะเด หายากอะเด